ให้ดีนะครับ ออกแบบพื้นที่ให้มันเหมาะสมให้มันให้มันเกื้อกูลกันเด้
ยากเลย แต่ในเครือข่ายนี่มันสิของไทเฮามื้อนี้คันปกติ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือแหล่งรองรับน้ำของเรานะครับ
มีที่ดินทำกิน มีขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีกิน มีกิน มีใช้ รายได้ยั่งยืน ด้วยความรู้ และแนวทางที่เราจะ
ลำดับต่อไปนะคะก็เป็นพิธีเข้ามาดูแลและแก้ไขปัญหา ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนจนในครั้งนี้ ขอขอบคุณมากค่ะ
บ้านท่อนก็จะทำเหมือนกัน ก็อยู่ด้วยกันตลอดไปครับขอบคุณครับ มีแต่ความตรงใจจริงใจต่อกันนะ นะร้องให้ได้เพลงนี้เป็นเพลงที่ปลุกทำยังไงเขาจึงมีที่ทำกินมีที่แล้วพอแต่เขาจะสอนไว้เหตุทางใด
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับควบคู่กันไปก็จะถือโอกาสทำความเข้าใจกับ พี่น้องทั้งสองกลุ่มไปเลยว่า
เราก็อาจจะต้องมีความรู้ตรงนี้ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้ บ้านแกงดาวนะครับ จะเรียนตรงไม่ให้ดี
ให้มีมีกิน แต่ก็มือนี่ไปหาอยู่หา
ปลูกเอาไว้อย่าให้มันขาด ขับรถขับรถ
ขั้นพื้นฐานกับขั้นก้าวหน้ามันมีความสำคัญจังใดไปถอดรหัสตรงนี้ แล้วมันก็สิวนไปคือเก่าจังซี่ล่ะก็ให้ลอง
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเรื่องน้ำนะครับ ลงเป็น ในใน ฝายดักตะกอนนี่ครับใบไม้ลงไปหลายๆนะเอา คนละหนึ่งไร่แม่นบ่ที่เขาไปคนละหนึ่งไร่ขึ้นในป่านะครับ มันก็สิไหลวนกลับลงมาคือขึ้นอยู่กับพื้นที่จริงๆเนาะมันสูงต่ำนี่ มันก็มาได้ครับ มันจะออกออกจากก้อนแต่ก้อนก็เปื่อยในน้ำอยู่แล้ว
หมายถึงว่าเราสับลงไปในนี้เหรอคะครู
โยนไปเลย
รวมลงไปในนี้
ครับเป็นชั้นๆเหมือนกัน
กับ ฟางกับ
เดือนละชั้นก็ได้ครับ
เดือนละชั้นก็ได้ถมลงไปเรื่อยๆ
ถ้ามันเปื่อยแล้วก็ต้องเพิ่มเดือนละชั้นละชั้นไป ของบ่อแต่ละหลุมขนมครกเนี่ยครับ กับปลูกใส่ได้เห็นบ่นี่หรือเป็นผัก
ระวังนะ ถ้าไม่ไหวแจ้งเลยนะคะ
เมื่อบอกว่าหลักกสิกรรมธรรมชาติของเราลักษณะนี้ครับองค์ประกอบของดินดี เขียนไว้พร้อมว่าดินดี
ซิมได้ต้องมี
เขาก็เออเขาก็เจ็บไป
ใช่
ที่ของสอบครับ อันนี้คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เข้าหมากเนาะ ครับปุ๋ยเข้าไปน้ำเพราะอย่างเพราะว่ามันจะเกิดการ การย่อย
ทั้งที่เป็นดูแล เรื่องนี้ให้ หาพืชที่แบบว่า
ใบเตยค่ะ
ประโยชน์ของใบ
กินเออร์นะคะไหนใครจะมา ได้แก้วแล้วถือมาเลยค่ะตัวครูนะคะก่อนอาหารค่ะ
ดีเลยตอนนี้
ก็แสดงว่ามันต้องการแสงแดดหลายอย่าไปปลูกส้นมูมันสิบ่เป็นหมากกลางกับเป็นไม่หมากไม่ผลที่เขาอยู่ในลมเงากับออกหมากได้ไอ้ข้วยเนี่ยเขาไปใส่ใส่ใส่คันเทน่าเขาได้ ทุกมือนี่หน้าเขาหรือหน้าอ้อย แต่มีแต่ยางเดียวอ่ะจริงๆมันก็คือบักเป้งบ้านเขาสมัยเก่าแต่มันน้อยๆอันนี้บักกอกน้ำอันอยากได้ยังหยิบเอาเลยนะครับมัน ทางน้ำเข้าทางน้ำออกนะครับมันเข้ามาจากทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไปบนโคก ว่ากูเด้อ สิพาไปเต้นเพลงปลา
ครับเพราะฉะนั้นนี่คือแหล่งรองรับน้ำของเรานะครับและ
แสดงว่าเศร้าเลยนะ
มาถึงบ้านชายคาบ้าน ไหลลงคลองมา
สิ่งที่เราทำวันนี้ก็จะไปพิสูจน์พรุ่งนี้สนามจริง ขุดทิ้ง คนบางมวลเนี่ย
ระวัง ปลูกเสร็จแล้วห่มฟางให้เรียบร้อยนะครับใส่
ศักยภาพในการรับรองรับการจัดอบรม
เนาะ เอ่อทางชุดเราเนี่ยถือว่าสัจจะเป็นบารมีเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านเนี่ยตั้งใจ นะครับทำมันนี้ให้สำเร็จนะครับครับ
ยิ้มค้างนะคะ
เป็นวิดีโอนะคะยิ้มนะคะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
สามัคคีเป็นพลังทำจุนแผ่นดินไทย